ฟันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็รอให้แบบทุกอย่างมันลงตัวจริงเราก็อยากยิ้มแต่ว่าแบบพอยิ้มแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ยิ้มดีกว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันเป็นความไม่มั่นใจของเราใช่ไหม
มันเป็นความไม่มั่นใจของตัวเองครับใช่ครับเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ่า
คือหลายคนจะมองว่าเราแบบเก๊กไหมหรือ
อ่า
จริงๆก็มีคนพูดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบทำไมขี้เก๊กจังวะอะไรเงี้ยแต่คือแบบก็อยากจะให้เข้าใจนิดนึงนะว่าจริงแล้วเราเป็นคนแบบเนี้ยด้วยซ้ำอ่ะเราเป็นคนแบบรั่วๆฮาๆแต่ว่าแบบเราไม่ชอบยิ้มอ่ะ
<chuckles> เออ อ่า เวลามีคนมาบอกแบบเฮ้ยคิดขี้เก๊กอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรารู้สึกไง
เราไม่รู้สึกอะไรเลยครับเราแค่รู้สึกว่าเขายังไม่รู้จักเรา
อืม อ
แค่นั้นเองจืริงๆเพราะ
มคือ
ว่าจริงแล้วเราเป็นคนที่รั่วแบบก็อย่างที่เห็นนะครับ
อ่า
<laughs> ครับผมแต่ตอนนี้ฟันก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับเพราะว่า
เป็นไงคิดต่อนะ
ดัดมาค่อนข้างนานแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะกล้ายิ้มขึ้นเยอะแล้ว
อ่า อ่า
ไม่ใช่เออเพราะว่ากลัวแบบนะ
โอ้ยหยิ่งนี่โดนแต่เด็กครับโดนแต่เด็กกันโตครับผมเพราะแต่เรา
โอ้ อืม พอด้วยความที่เป็นหน้าเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราก็มองว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักเราแหละอะไรเงี้ยครับเพราะมีบางคนที่ทุกวันนี้ก็สนิทกันเลยแต่เมื่อก่อนก็ไม่ชอบหน้าเราเพราะว่าแบบบอกว่าเราหยิ่งอะไรเงี้ยครับก็มีครับ
อืม อื
คิดดูเป็นคนขี้หน่อยเลย
ม
เป็นคนที่พอเราให้ความสำคัญอะไรแล้วเราจะค่อนข้างแคร์มันมากพอสมควรครับ
อืม
คืออย่างแฟนคลับอย่างเงี้ยก็มีนอยบ้างมีแบบน้อยใจเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแคร์เขามากไงครับมันเป็นแบบ คือผมมองแฟนคลับเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ยครับเราก็จะแบบเข้าไปอยู่กับแฟนคลับค่อนข้างใกล้ชิดทีเดียวอะไรเงี้ยครับก็จะพอรู้เรื่องอะไรเงี้ยก็จะแบบน้อยใจงอนบ้างอะไรเงี้ยครับแต่มันก็เป็นผมก็มองอีกมุมนึงมันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเราแคร์เขานะอะไรเงี้ย
กลัวไหมว่าแบบว่าเวลาที่แบบพอเราโพสต์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นกระแส ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่เรื่องด้วยครับคือถ้าเกิดอะไรที่มันทำให้ดราม่ารุนแรงจริงถ้าเรารู้เราก็ไม่ทำอะครับแต่ด้วยความที่บางทีเราแบบเราอาจจะยังคิดไม่ถึงอาจจะยังคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้แบบกระแสดราม่ามาได้ครับซึ่งอันนี้ก็
เกิดเป็นดราม่า
จริงๆแล้วเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งครับเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่แบบเป็น skill ที่เราต้องเก็บต่อๆไปเรารู้ว่าทำแบบนี้ไม่ดีนะทำแบบนี้จะมีดราม่านะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีโดนเตือนบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยต้องระวังในการแบบเล่นโซเชียล
จริงๆจริงๆผู้ใหญ่ยังไม่เตือนนะครับผู้ใหญ่ยังไม่ได้เตือนเรื่องนี้
งั้น
อืม
พี่ถาคะมาเตือน
เฮ้ย
พี่ถาเหรอไม่ใช่เหรอพี่ถาคะคิด
ผู้ใหญ่ ไม่แต่ว่า ยังไม่ได้รับ ไม่แต่ว่ายังไม่ได้รับการเตือนจากผู้ใหญ่ครับก็ยังถือว่ายังอยู่ ในคำว่าโอเคอยู่
เออส่วนใหญ่เวลาที่เราหน่อยอะหน่อยเรื่องอะไรที่สุดกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแฟนคลับไม่ค่อยนอยนะครับจะนอยชีวิตตัวเองมากกว่าแล้วเราก็เป็นคนขี้โพสต์ด้วยไงเวลาเราแบบเราไปนอยอะไรมาเราก็จะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วแฟนคลับไม่มีหรอกครับ
อ๋อ เออ อ่า
ก็มีแบบแกล้งบ้างเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบเล่นกับแฟนคลับเราเป็นคนที่ชอบแกล้งแฟนคลับมากมันสนุกมากครับเวลาเล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นมันมีเรื่องตอนที่เหมือนอะไรเรื่องสิงโตที่มันเกิดเป็นดราม่า
ดราม่าว่าอะไรล่ะครับ
ที่คิดขึ้นเป็นไลน์คุยกับสิงโต
อันไหนล่ะครับจำไม่ได้แล้วอะ
อันที่เหมือนแบบว่าเหมือนทะเลาะกันเหมือนแฟนคลับ
อันนี้ไม่รู้เลยครับแต่ถ้าจะให้พูดโดยรวมก็คือคิดกับพี่สิงโตไม่เคยทะเลาะกันเลยครับ
อืม
อยู่ด้วยกันมาไม่เคยทะเลาะกันเลยคือแบบปกติดีทุกอย่างมากครับจริง
เขาไม่เคย ไม่
ๆไม่
ใครใคร
เออ
เคย
ใครใครขี้งอกัน
เออ
จริงๆผมขี้งอนกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าเอาจริงเราเป็นคนขี้น้อยใจชอบเรียกร้องความสนใจโดยวิธีการนอยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือพี่เขาจะเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้วแต่เขาก็เป็นคนขี้ง้อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
แล้วก็ดูเข้ากันเนาะเออเออ
อยู่กันได้ครับมันก็อยู่ได้เอางอนพี่ง้องอนพี่ง้อเอามึงเป็นพี่มึงง้อกูสิอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่กันได้ครับ
เป็นพี่มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเป็นพี่เราไม่ต้องง้ออะไรอย่างเงี้ย
มีครับโอ้ยพูดประจำมึงเป็นพี่กูไหมเป็นพี่อ่ะมาง้อกูสิอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี
เออ แสดงว่านายจะใจเย็นกว่าสิงโตใจเย็นกว่าใช่ไหม
เขาก็ง้อตลอดอย่างเงี้ย
พี่โตเป็นคนที่เอาจริงนะครับ
เออ
ใจเย็นใจร้อนเนี่ยไม่มีในพจนานุกรมเลยครับเขาจะอารมณ์เดียว
อื
อารมณ์อะไร
<laughs>
ม
อารมณ์ยังไงเอออารมณ์อะไร
คือแบบ คือเขาเป็นคนที่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างเคยเล่นเกมกับเขาแล้ว
อารมณ์ยังไง เออ
อืม
ทำเขาหัวร้อนมากร้อนแบบร้อนระอุเลยคือเราอ่ะชวนเพื่อนเรามาเล่นกับเขาด้วยปกติจะเล่นกับแกอยู่แล้วแต่เพื่อนอ่ะคือเล่นไม่ค่อยเก่ง
เออ เออ
เลยคือทำแกแบบคือแกเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากครับคือเขาไม่เคยแพ้อะครับ
แล้วคือหงุดหงิดใช่ไหม
แต่อยู่มาแพ้เพราะเพื่อนผมที่แบบผมพามาอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็รู้นะว่าเขาแบบหงุดหงิดพอสมควรอ่ะคือเราอยู่กับเขาเรารู้ว่าเขาหงุดหงิดหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเขาแสดงออกมาได้นิ่งมากอะไรเงี้ยแบบโอเคอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
ไม่ได้แบบเป็นคน
ไม่คือถ้าเป็นผมนะถ้าแบบอะไรเงี้ยผมแบบเอาละมึงทำอะไรอะไรอะไรเงี้ยแต่คือพี่โตจะแบบ
อ่า เก็บอารมณ์ เป็นคนใจเย็น
อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ครับเป็นคนที่ใจเย็นพอสมควรครับ
อื
อยู่กับเขาแล้วใจเย็นขึ้นไหมล่ะ
ม
จริงแล้วอยู่กับเขาแล้วทำให้ผมอยากแกล้งเขามากขึ้นทำให้ผมเสียนิสัยเลยเอาจริงๆกลายเป็นแบบผมเป็นคนขี้แกล้งหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขายอมเราใช่ไหม
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช่ใช่คือผมแบบเห็นเขานิ่งแล้วไม่ได้อะเราต้องเข้าไปเล่นต้องเข้าไปแกล้งอะไรเขาอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ครับ
อ่า อ่า
อืมแล้วเขาก็ไม่เคยโกรธ
ไม่โกรธครับพี่สิงโตไม่เคยโกรธผมเลยพี่สิงโตรู้จักผมก่อนที่ผมจะรู้จักเขาพี่สิงโตรู้จักผมตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ปีหนึ่งแล้วเพราะว่าผมเข้าไปคัดมือกลองของลีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่สิงโตเขาเป็นลีด
รู้จักกันมานานแค่ไหนอ่ะ
อืม
เป็นพี่ลีดอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นผมยังจำเขาไม่ได้นะตอนนั้นเขาไว้ผมยาวเลยครับ
อ่า
ก็เขาจะรู้จักผมในตอนนั้นแต่ว่าผมเนี่ยรู้จักตอนที่ผมจะไปสมัครเป็นวักในมหาลัยแล้วเขาเป็น
อืม
head ปีที่แล้วเราเลยไปขอคำปรึกษาเขาเริ่มรู้จักเขาตอนนั้นครับแต่เมื่อก่อนอ่ะมองพี่สิงโตว่า
อืม
เชื่อเป็นรุ่นพี่ที่โคตรหล่อเลยอ่ะคือตอนที่เขาเป็นพี่วักจริงๆครับตอนที่เขาวัก
เออเออ
อวยกันเองปะเนี่ย
ผมอ่ะ ไม่ได้อวยเองตอนที่วักคือทุกคนอ่ะคือแบบพี่สิงโตแม่งโคตรหล่อแบบ
เออ เออ
พี่ลองคิดดูดิวักเป็นสิบสิบเป็นร้อยเป็นพันคนแกยืนข้างหน้าคนเดียวอ่ะ
เออเออ เออเออ เออ
โคตร cool โคตร cool เราก็เลยมองว่าแบบ
เออ
โอ้ยกู
เป็นคนที่แบบ
อันนี้กำลังจะโยงเข้าโซตัสสองเพราะว่าเดี๋ยวสิงโตต้องไม่วาง
โอ้ยกูเออ จริงเออ
เอ้ย
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะแฟนบางคนนะครับเพราะว่าพี่สิงโตมาคือโซตัสเนี่ยมาตอนคิดเป็นพี่วักแล้วเพราะฉะนั้นปีที่พี่สิงโตเป็นพี่วักอาจจะยังไม่มีคนรู้จักไม่มีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้เห็นได้อาจจะได้เห็นแต่ไม่100%หรอกครับในซีรีส์ก็ต้องมีลดหย่อนบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะได้เห็นพี่สิงโตในมาดดึงหน้าแล้วนะครับ
เออ อืม เออ ตอนที่เขาเป็นเออเพราะบททำไมอ่ะ
ตรงนั้นคืออะไร
จริงพี่สิงโตเป็นคนที่วาก
ทำหน้านิ่งไง
วากไม่น่ากลัวครับแต่ว่าเป็นคนที่นิ่งจนน่าเกรงขามมากกว่าใช่ครับ
อืม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวสิงโตเลย
ไม่เคยกลัวเอาจริงผม
ทำไมอ่ะทั้งที่เราเขาดูแบบไอ้นี่นะ
เอาจริงนะครับ ผมมาเป็นคนที่หัวต่อต้านพอสมควรตอนนี้แบบมีวากอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะแบบต่อต้านมากผมเกลียดเพื่อนเขามากทุกคน คือผมเกลียดแบบ แต่คือกับตัวพี่สิงโตอ่ะไม่มีอะไรตัวสิงโตคือจริงๆแล้ว
แต่ไม่เกลียดเขา เออ
head เนี่ยนะครับตำแหน่งของ head วากเนี่ยมีหน้าที่แค่มาพูดเฉยๆว่าวันนี้จะทำอะไร
เออ
แต่พวกที่ตะโกนด่าแบบอุ้ยอึ้มอึ้มอึ้มอะไรนะจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆมากกว่าเราเลยจะเกลียดมากเลยแบบอะไรมันตะโกนอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะ
จริงๆเธอน่าจะสลับบทกันเนอะ ใช่ไหมในภาคแรกอย่างนั้นนะ
ใช่ครับจริงๆแล้วตอนแรกตอน cast เนี่ย cast เป็นก้องภพส่วนพี่สิงโต
อืม
cast เป็นพี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ด้วยความที่เวิร์กช็อปกันมาค่อนข้างหนักมากครับก็เลยจะเข้าใจถึงตัวละครทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยสัมภาษณ์นี้สนุกจังเลย